สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบอีกครั้งค่ะกับครูปลายติวเข้มอังกฤษพิชิตโรงเรียนดัง วันนี้ครูปลายก็จะมาสอนน้องๆเรื่อง both not only but also either แล้วก็ neither นั่นเองค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงอของสองสิ่งหรือว่าคนสองคนง่ายๆก็คือเป็นการอ้างถึงสิ่งสองสิ่งนั่นเอง ซึ่งการใช้งานของแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปตามความหมายนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันที่คำแรกเลยคำว่า both เนี่ยแปลว่าทั้งคู่ใช่ไหมคะ ของสองสิ่งแต่ฉันเลือกทั้งคู่ ดังนั้นการใช้งานค่ะ จะเป็นคำว่า both จะตามด้วยคำนามพหูพจน์นั่นเองอ่า both ตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ อย่างที่สองนอกจากคำว่า both อย่างเดียวแล้ว สามารถเติมคำว่า of ได้ด้วยเป็น both of นะคะ โดยถ้าเป็นคำนามพหูพจน์จะต้องมีคำนำหน้านามนั่นเองค่ะ คำนำหน้านามตรงนี้ใช้อะไรได้บ้างอ่าก็จะเป็นพวก article a an the ค่ะ หรือว่าการใช้คำว่า these those อ่า หรือว่าจะเป็น my your อ่า หรือจะเป็นคำแนะนำอื่นๆก็ได้ แต่ต้องมีคำนำหน้านามด้วย อ่า แล้วก็ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ได้เลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือนอกจากจะตามคำนามอาจจะตามด้วยคำนามได้แล้วเนี่ย ก็ตามด้วยคำสรรพนามได้ แต่คำสรรพนามจะต้องอยู่ในรูปแบบที่เป็นกรรมค่ะ หรือว่า objective pronoun นั่นเอง อ่า ซึ่ง อ่า ข้อควรจำค่ะ ก็คือคำสรรพนามที่ตามหลัง of จะต้องอยู่ในรูปแบบกรรมที่เป็นพหูพจน์ ซึ่งจะมี สาม ตัวก็คือ us ที่มาจาก we ใช่ไหมคะ them ที่มาจาก they และ you ที่มาจาก you นั่นเอง อ่า มาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าอ่ะจากเมื่อกี้ที่บอกไปจะอยู่ในรูปแบบไหนถ้าเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คืออันแรกเลย both hotels are available ใช่ไหมคะ อ่า both ตามด้วยคำนามพหูพจน์ แน่นอนว่าทั้งคู่หมายความว่าตัวคำนามตัวนี้เป็นพหูพจน์กริยา อ่า จะต้องเป็น subject verb agreement เหมือนกันนะคะ ดังนั้นจึงจะต้องใช้ให้สอดคล้องกับตัวประธาน อ่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ both อ่า มี article ด้วยก็ได้โดยที่ไม่ต้องมี of นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ both ตามด้วยคำนามพหูพจน์อ่าหรือ both of แน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องมีเลยดอกจันไว้ก็คือตัวคำหน้านามนำหน้านามนั่นเองนะคะ this อ่าเราเลือกใช้ตัวอย่างเป็น this นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามพหูพจน์ ดังนั้น both of these hotels นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าผิด หมายความว่าการที่เติม both of แล้วเป็น hotels อย่างนี้ ไม่ถูกต้องจะต้องมีคำนำหน้านามด้วยนะคะอ่าและตัวสุดท้ายค่ะ both of them นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่อยู่ในรูปแบบของกรรมนั่นเองอ่าดังนั้นนี่คือตัวอย่างของการใช้ both ที่รวมกับคำนามหรือว่าคำสรรพนามนั่นเองอ่าอ่ะมาดูตัวต่อไปกันอ่าตัวต่อไปก็คือเรื่องของ not only but also นั่นเองค่ะ มีความหมายที่เหมือนจะเป็นแนวหลากหลาย แต่สุดท้ายยังอยู่ใน scope เดียวกันก็คือ ไม่เพียงแค่แต่ก็ยังจุดจุดจุดอีกด้วยอ่ะไม่เพียงแค่จุดจุดจุดแต่ก็จุดจุดจุดอะไรแบบนี้อ่าดังนั้นการใช้งานของตัวนี้เนี่ยค่ะ ก็คือ ตัวที่หายไปตัวนี้อ่าจะต้องอยู่ใน part of speech เดียวกันนั่นเอง ที่เหมือนกันนะคะ ที่เหมือนกัน อ่า เช่น ถ้าข้างหน้านะคะ เป็นคำนาม ข้างหลังก็ต้องเป็นคำนามด้วย อ่า ถ้าข้างหน้าเป็นกริยา นะคะ ข้างหลังก็ต้องเป็นกริยาด้วยเหมือนกัน เรียกว่า parallelism นั่นเอง อ่า ดังนั้น ตัวนี้นะคะจะต้องมี part of speech เดียวกันนะคะ อ่า มาดู อ่า และการใช้ถ้าเกิดว่าเรานำ not only but also เนี่ย ขึ้นเป็นประธานของประโยคนะคะ การใช้กริยาเนี่ย จะอิงจากประธานที่อยู่มีตำแหน่งใกล้กับกริยามากที่สุด หรือว่าอยู่ข้างหลังคำว่า but also นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าหลัง but also เป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ กริยาก็ต้องเป็นกริยาที่ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเอง แต่ถ้าข้างหลัง but also เนี่ยเป็นพหูพจน์ อ่ากริยาก็ต้องผันตามประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเอง อ่ะ มาดูที่ตัวอย่างกัน อ้าว not only but also นะคะ มีตัวอย่างยังไงบ้าง อ้าว not only Jane but also John is my friend นะคะ ไม่ใช่ ไม่เพียงแค่เจน แต่ก็อะไรรวมไปถึงจอห์นด้วยที่เป็นเพื่อนของฉันนั่นเองค่ะ อ้าว อีกอันค่ะ อันนี้คือ อ่ะ ก่อนจะไป อันนี้คือรูปแบบที่เป็นอะไรคำนามใช่ไหมคะ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ใน part of speech เดียวกัน อ้าว ต่อไป I not only study but also work อ่า จะเห็นว่า study ตัวนี้และ work ตัวนี้ พูดถึงกริยานั่นเองว่าไม่เพียงแค่เรียนแต่ว่าฉันก็ทำงานด้วยนั่นเองนะคะ อ้าว ตัวอย่างต่อไป this room is not only big but also clean อ่า big และ clean ตัวนี้เป็น adjective นั่นเอง และอันสุดท้ายค่ะ he works not only quickly but also carefully อ่า เห็นเลยว่ามีคำว่า ly ตัวนี้นะคะ อ่า สองตัวนี้ก็คืออะไรเอ่ย adverb นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมใน not only but also เลยก็คือ หลัง not only และ but also เนี่ย จะต้องเป็น part of speech เดียวกัน อ่า จะต้องเหมือนกัน ถ้าข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังก็ต้องเป็นคำนาม อ่า เรียกว่า parallelism นั่นเองนะคะ และตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการใช้กริยานั่นเอง จะต้องอิงจากประธานที่อยู่ใกล้ตัวมันที่สุดนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวที่สามค่ะ คำว่า either นะคะ มีความหมายว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จากสองอย่างเลือกมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งจะใช้ either นั่นเอง อ่ะ either เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง หมายความว่าจะต้องเป็นเอกพจน์ ดังนั้น either ต้องบวกด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ อ่า แต่ว่าก็สามารถบวกคำนามพหูพจน์ได้ เพียงแค่ต้องเติมคำว่า of นั่นเอง อ่า ดังนั้นถ้า either เดี่ยวๆ ติดกับคำนามจะต้องเป็นคำนามเอกพจน์ แต่ถ้าบวกกับ of เนี่ยจะต้องเป็นคำนามพหูพจน์ และเหมือนใน both เมื่อกี้ค่ะ ถ้ามี of แล้วมีคำนามพหูพจน์จะต้องมีคำนำหน้านามด้วยเหมือนเดิมนั่นเอง และเช่นเดียวกันกับ both เลยก็คือ either of สามารถตามด้วยคำสรรพนามได้ ซึ่งจะต้องเป็นอะไรเอ่ย รูปแบบของกรรมนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อควรรู้เพิ่มเติมก็คือ กริยาที่ใช้เนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของเอกพจน์ เพราะว่าเราพิจารณาจากคำว่า either นั่นเอง either ก็คือให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นมันจะมีแค่หนึ่งสิ่งจะต้องเป็นหนึ่งเป็นเอกพจน์นั่นเอง ดังนั้นกริยาก็คือเป็นรูปแบบในรูปของเอกพจน์นะคะ อ่ะ มาดูที่ตัวอย่างกัน ตัวอย่างอ่า Either hotel is fine ก็คือมีโรงแรมอยู่สองโรงแรมให้เลือก แต่โรงแรมไหนสักโรงแรมหนึ่งก็ได้ ฉันโอเคหมดแหละอ่าหรือจะเป็น either of either of ต้องห้ามลืมว่าเป็นรูปแบบต้องเป็นพหูพจน์ และจะต้องมีคำนำหน้านะคะ ก็คือเลือกเป็นส่วนของ article the อ่า Either of the planes goes to Bangkok อ่าจะเห็นได้ว่าตัวนี้คือพหูพจน์ใช่ไหมคะ แต่กริยาเนี่ยจะอิงตามอะไรเอ่ยคำว่า either นั่นเองอ่าดังนั้น either เป็นเอกพจน์ go จะต้องเติม es นั่นเองค่ะอ้าวต่อไปอีกอันนึง นอกจากที่มันจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้แล้ว ก็สามารถทำหน้าที่เป็นกรรมได้เหมือนกันนะคะอ่าเช่น I haven't read either of those books นะคะ ก็คือฉันยังไม่ได้อ่านหนังสือ เล่มใดเล่มหนึ่งเลยอ่าก็คือยังไม่รู้ว่าเล่มไหนแต่ยังไม่ได้อ่านเลยอ่าซึ่งอะไรเอ่ย either of ก็ตามด้วยตัวพหูพจน์เหมือนเดิม และต้องมีคำนำหน้านามอ่ามาดูตัวอย่างอีกอันนึง ถ้ากรณีที่ either ตามด้วยสรรพนามอ่า either of ตามด้วยสรรพนามจะต้องอยู่ในรูปแบบที่เป็นกรรมและต้องเป็นพหูพจน์อ่า I don't like either of them อ่าฉันไม่ชอบมันสักอันนึงอ่ะอืมเพราะฉะนั้นอย่าลืมการใช้งานมันก็จะคล้ายๆกับ both เลย แต่ว่าตัวความหมายก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่าซึ่งอันนี้ถ้าเป็นรูปของปฏิเสธกริยาก็สามารถเติม not เติมอะไรได้ปกติเลยนะคะอ่ะมาถึงตัวสุดท้าย neither เป็นเหมือนพี่น้องกับ either แต่ความหมายจะตรงกันข้าม จากเมื่อกี้มีสองสิ่งเลือกมาหนึ่งสิ่งใช่ไหมคะ อันนี้มีสองสิ่งไม่เอาสักอย่างเลย มันก็คือการที่เราเป็นอะไร มี either และมีตัว n ตัว n ใช่ไหมอ่ะครูจะจำเป็นแบบเออ n เป็นตัวแทนของ no ของ not ดังนั้นมันคือการที่เป็นอะไรคะ เหมือนเราเป็นในรูปของตัวปฏิเสธอ่าครูจะจำเป็นอย่างนี้อ่าดังนั้น neither ตัวนี้จะไม่เอาทั้งคู่เลย ไม่ใช่ทั้งคู่อ่าการใช้งานคล้ายกับตัว either เลยนะคะ ก็คือเป็นในรูปของเอกพจน์เหมือนกัน ถ้า neither อยู่เดี่ยวๆติดกับคำนาม จะต้องบวกกับคำนามที่เป็นเอกพจน์นั่นเอง แต่ถ้ามีคำว่า of เข้ามา เหมือนเดิมค่ะ จะต้องบวกกับคำนามพหูพจน์ และต้องมีคำนำหน้าด้วย เหมือนเดิมเลยเป็นพวก article ต่างๆนะคะ a and the หรือว่าจะเป็น demonstrative นั่นเอง อ่า พวก this those ต่างๆ นั่นเองนะคะ หรือจะเป็น my เป็นอะไรก็ได้ อ่า เป็น your อ่า ต่อไป neither of ก็สามารถตามด้วยคำสรรพนามได้ รูปแบบเดิมเลยคือเป็นกรรม แล้วก็เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ อ่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างก็คือกริยาที่ใช้กับ neither เนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งรูปแบบของเอกพจน์ หรือว่าพหูพจน์ก็ได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือคำว่า neither เนี่ย ความหมายมันเป็นเชิงลบด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ดังนั้นกริยาที่นำมาใช้ในประโยค ถ้าต้องการทำให้เป็นปฏิเสธนะ ตัวของมันจะไม่จำเป็นต้องเติม not แล้ว อ่า เพราะฉะนั้น neither เนี่ย มันก็เหมือนกับ not either นะคะ ดังนั้นถ้าความหมายต้องการจะให้เป็นรูปปฏิเสธ มีคำว่า neither แล้ว กริยาจะเป็นแค่กริยาแบบบอกเล่าเท่านั้น อ่า มาดูตัวอย่างกันบ้าง อ่า Neither book is mine ก็คือไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เป็นของฉันเลย อ่า หรือว่าจะเป็น อ่า neither of the books is หรือ are mine ก็ได้ อ่า มีความหมายเหมือนกันนะคะ ต่อไป I have read neither of those books อ่า ก็คือฉันยังไม่ได้อ่านหนังสือสักเล่มเลย ในสองเล่มตรงนั้นฉันยังไม่ได้อ่านเล่มใดเล่มหนึ่งเลยนะ อ่า แปลว่าไม่อ่านทั้งคู่เลย และอันสุดท้าย I like neither of them ก็คือฉันไม่ชอบทั้งหมดนั่นแหละ อ่า แต่เห็นไหมความหมายมันเป็นลบ แต่เราเห็นกริยาเป็นรูปอะไรคะ รูป positive อ่า เป็นแบบประโยคบอกเล่า แต่โดยรวมแล้วตัวความหมายของมันจะเป็นลบนั่นเอง อ่า ทีนี้เมื่อกี้ not only but also เนี่ย เป็นอันเดียวที่เราเห็นว่ามีการใช้คู่กันใช่ไหมอ่า both either แล้วก็ neither เนี่ย ก็มีการใช้คำคู่กับมันเหมือนกัน โดย อ่า มีคำว่า both เนี่ย ทั้งคู่แปลว่าจะต้องมีและสิ่งนี้และสิ่งนี้นั่นเอง ดังนั้นเราจึงใช้ตัวเชื่อมคือคำว่า and นั่นเองนะคะ ต่อไป either either จำเสียงเป็นเสียงตัว or ใช่ไหม either either ต้องใช้คู่กับคำว่า or ใช่ไหม either or นะคะ เป็นเสียง or เหมือนกัน ต่อไปค่ะ neither ค่ะ neither อ่า neither ตัว n n ก็ใช้คู่กับ n เหมือนกันเป็น neither nor อ่า ดังนั้นมาดูกันว่า สาม ตัวนี้ใช้งานเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างอะค่ะ มาเริ่มที่ both and ก่อน both and ความหมายแปลว่าทั้งสองสิ่งใช่ไหมคะ ทั้งสองสิ่งหรือว่าทั้งคู่ อ่า ส่วน either or เนี่ยคือการให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะ และตัวสุดท้าย neither nor ก็คือไม่ทั้งคู่เลย อ่า ซึ่งสองสามสิ่งเนี่ยจะเป็นการพูดถึงของสองสิ่ง ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ คล้ายๆกับตัว not only but also หน้า and หลัง and หรือว่าหน้า or หลัง or และหน้า nor หลัง nor เนี่ย จะต้องเป็น part of speech เดียวกันนั่นเอง หรือเรียกว่า parallelism อ่า ไปดูเรื่องของกริยาที่ใช้ กริยากับ both และ and ความหมายมันก็บอกแล้วว่าทั้งคู่หมายความว่าต้องเป็นเอกกับอ่าเป็นพหูพจน์ค่ะ ดังนั้นกริยาที่ต้องใช้เนี่ยต้องอยู่ในรูปแบบที่ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเอง อ่า ต่อไป either or เนี่ยกับ neither nor อ่า กริยาเนี่ยจะผันตามประธานที่อยู่ใกล้ นั่นเอง กริยาจะผันตามประธานที่อยู่ใกล้ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น อ่ะ ไปที่ both กับ and ก่อน นี่ both อ่าคำนามใช่ไหมคะ and Jane both Joe and Jane เป็นคำนามทั้งคู่ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้มันมองเป็นก้อนพหูพจน์ กริยาจึงต้องใช้ในรูปแบบที่เป็นเกี่ยวกับพหูพจน์ก็คือ both Joe and Jane are my friends ก็คือทั้งโจแล้วก็เจนเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูในเรื่องของ either or กัน อ่า either or นะคะ Either Joe or his friends attend a seminar นั่นเอง อ่ะ ไม่โจก็เพื่อนของเขานี่แหละ จะต้องเข้าร่วมงานสัมมนานั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกกริยาผันตามประธานที่อยู่ใกล้ friend เติม s ดังนั้นอยู่ในรูปของพหูพจน์กริยา attend จึงไม่เติม s นั่นเอง อ่ะ แต่ถ้าเป็นอีกอันหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่ง Neither Joe nor Jane attends a seminar นะคะ ทั้งโจและเจนเนี่ยไม่เข้าร่วมงานสัมมนาเลย อ่า เพราะนั้นอิงตามกริยา อิงตามประธานที่มันอยู่ใกล้กับกริยาใช่ไหมตัวกริยา ตัวนี้ซึ่งอยู่ติดกับประธานที่เป็นเอกพจน์กริยาจึงต้องเติม s นั่นเอง อ่า ดังนั้นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตารางสรุปนี้จะสรุปให้เห็นว่า both และ and เนี่ย ยังไงคะ พูดถึงของสองสิ่งใช่ไหมอ่า และก็การใช้ของกริยาเนี่ยจะต้องเป็นรูปของพหูพจน์นะคะ แต่ either or กับ neither nor เนี่ย ต่างกันตรงที่ either เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง neither nor เลือกไม่เลือกทั้งสองสิ่งเลยใช่ไหม ดังนั้นกริยาผันตามตัวประธานที่อยู่ใกล้ ถ้าประธานอยู่ใกล้เป็นเอกพจน์ ก็ใช้กริยาที่เป็นเอกพจน์ ถ้าอยู่ใกล้และเป็นพหูพจน์ ก็เป็นรูปแบบของพหูพจน์นั่นเอง ต่อไปเราก็ไปดูในส่วนของแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะะมีแบบฝึกหัดตัวอย่างข้อสอบเล็กๆ น้อยๆ มาให้เราลองทำดูนะคะะมาดูที่ตัวข้อแรกกันก่อนอ่ะจุดจุดจุด way is acceptable ใช่ไหมอ่า ตัวคำนามตัวนี้เป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะอ่ะจากที่เราเรียนมาเมื่อกี้อ่ะคำว่า both เนี่ยจะต้องอะไรคะ ตามด้วยคำนามพหูพจน์ใช่ไหมดังนั้นเราอะไรตัดตัวเลือกข้อ B ทิ้งก่อนเลยอ่าต่อไปคำว่า none คำว่า none นี้เป็นเหมือนตัว pronoun อยู่แล้วนะคะทำหน้าที่เป็น pronoun อยู่แล้ว ซึ่งอะไรไม่ต้องมีตัวคำนามมาตามท้ายมาแล้ว ถ้าต้องการจะเติมเนี่ยจะต้องเป็นคำว่า of มาด้วย none of อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถามว่าใช้ได้ไหม ไม่ได้ ตัดทิ้งอีกหนึ่งข้อ อ่า และคำว่า all แปลว่าทั้งหมด อ่า ทั้งหมดตัวนี้กริยามันสอดคล้องกันไหม ไม่สอดคล้องนะคะ เป็นพหูพจน์ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อ A นั่นเอง Either way is acceptable ก็คือสักทางหนึ่งอะเลือกมาแบบไหนแบบหนึ่งอ่าสักทางหนึ่งรับได้หมดแหละอ่าลองไปดูอีกข้อหนึ่งนะคะอ้าวจุดจุดจุด draw very well นะคะอ่าจะเห็นได้ว่ามันคือการใช้ both หมดเลย ทีนี้มาดูเรื่องของการเรียงนะคะนั่นเองอ้าวจากเมื่อกี้ที่เราเรียนกันมาอ้าวการที่มีอ่าคำนำหน้านามมี both แล้วก็มีคำนามพหูพจน์ลำดับการเรียงแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าอ่ายังไม่ถูกนะคะ ถ้าที่ถูกต้องจะต้องเป็น both these children อ่านี่ถึงจะถูกดังนั้นข้อ A เนี่ยยังไม่ใช่นั่นเองนะคะคำต่อไปข้อต่อไปข้อ B both of they อ่าจากเมื่อกี้ที่เราบอก มันต้องเป็นคำสรรพนามในรูปแบบของกรรม ซึ่ง they เนี่ยเป็นอะไรเอ่ย เป็นประธาน ดังนั้นถ้าต้องการจะเปลี่ยนให้ถูกต้องจะต้องเปลี่ยนเป็น both of them ถึงจะถูกอ่าดังนั้นข้อ B ก็ยังไม่ใช่นั่นเองอ่าข้อ C both them ถูกต้องไหม both ตามด้วยตัวคำสรรพนามได้เลยไหม ยังไม่ถูกต้อง ดังนั้นที่ถูกต้องคือข้อ D dog นั่นเอง both these girls นะคะ draw very well อ้าว ต่อไปอีกข้อหนึ่งค่ะ I have two boys มีสองคนอ่ามีสองคน but แต่เลยมีสองคน แต่แสดงถึงอะไรคะ ความขัดแย้ง ดังนั้นข้างหน้าประโยคเป็น positive ข้างหลังต้องเป็น negative ตัวไหนที่เป็น negative เอ่ย มีตัวเดียวเลยก็คือ neither นั่นเอง อ่า neither of them like pop music อ่า ก็คือมีลูกสองคนและลูกชายสองคน มีเด็กสองคน แต่ว่าไม่มีคนไหนเลยที่ชอบ อ่า เพลงป๊อปนั่นเองนะคะ ต่อไป อ้าว ข้อนี้ง่ายมาก Jane is not only a good dancer เพราะฉะนั้น not only มาคู่กับอะไรเสมอ มาคู่กับ but also ในข้อ B boy นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ B boy นั่นเองค่ะ Jane is not only a good dancer but also a good singer อ่า นั้นรู้การใช้งานแล้วก็มาลองทำในข้อสอบดู รู้สึกว่ายากหรือเปล่า อ่า ดังนั้นก็ลองศึกษาดูแล้วก็ลองฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวการใช้งานได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับใครที่อยากติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด follow ให้ครูปลายด้วยนะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยครูปลายจะมาสอนเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ